โอ้ยมาแล้ว
ได้ครับได้ต้มแล้ว ไปหุ่นเนาะ
เอาอันนี้คือเฝ้าไปฟันลงเสียสิ
มา
เขาฟันลงมือนี่มือว่านนี่แม่
มือนี้ มือที่สองครับ
ว่าเทียน
มือว่านนี่มือคืนนี่มามันนั่นแล้วเนี่ย
ดัก ผมมาตัดป่ายวันนี้เรียบร้อย
ร้อยสบายใจหูเลยบอกมึงอ่ะ
เออ เรียบร้อยครับ
ผู้ดังเขียว
จะมาตัดป่ายนี่ลงละตีงก็บ่ได้บ่นี่ เออ
ที่แจกเนาะ ใช้ดอกต้นเรียน
เอา
บอกโอเคทาน
กลางดัง
เลยความมีดน้ำ
นอกก่อ น้ำกัน
รถ
นี่ป๊อกเอามันบ่เฮา
รถ
เอา
ตามนอบ่เฮา ตามเขียวอยู่ในน้ำอยู่ดิ
ลากมาลดบ่
ลากก็เหลียวไปลงน้ำ
เพียงเอิกเจ้าถ่วมหัวผม ที่ได้กินน้ำพุนี่นะครับ <laughs> ที่ได้กินน้ำพุอยู่ฟังนี่แหละป่านะ <laughs> ปิ้งปิ้งได้แล้ว ไอ้หนู ดังไฟเลย ลาบตัวนี้นะลาบ
ลาบมันต้ม
ลาบบ่ดองเฮามัน
ลาบ
ลาบเนาะไอ้เปียวแหนั่นไอ้เก็บนี่กัน
ลาบนี่ ลาบหมูดิล่ะ
มันอยู่แล้วครับ
<laughs> ลาบหมู
ไปหาปลาในตลาดหมูเลยครับมัน
เนี่ยไป
บ่
นี่จะ นี่ จับเอาเลย
มันลาบไม่หมด
โอเคแล้ว
โอ้มันค้าหนิวะบอก
นี่
โอ้ย ถิ่มลงก้อนกับหมานก้อนมู
โอ้มันของมาจากเทิงฝุ่น
มัน
ของมาจากเทิงฝุ่น เฮียไปเนี่ย
ไอ้
ผมบานนะ
บ้านไหนบ้านมันฟัง
มันต้องลองไงลูกเว้ยบ้านลูกเป็ดก็ต้องลองไง
ก้อนกับเขาเลย
แล้วไปแล้ว มันเริ่มว่าสู่กล้องแล้วว่าฟังนี่ คือมือวาน วานสู่กล้องดีเลยโดดดงเด้งดงเด้งอยู่มันเห็นกล้อง
คนละอย่างเนาะ
<laughs> นั่นน่ะ โดดมาลงกลละ
เขียนก็โดด
เฮ้ยของละ
นี่ถูกกล้องลาบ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 ได้ลาบแล้ว ลาบแล้วน้องได้ลาบแล้ว
สูตรวะ
นี่วะคุณอ่ะ
สูตรใด โอ้ย ไก่พันธุ์เหรอดิน่ะ
การพันเลยเนี่ย
ตัวใหญ่เฮียง โอ้ปลาขาวเอเลี่ยแล้ววะ
นี่ คุณอ่ะโอ้ยตุ่มขึ้นเลยวะตุ่มขึ้นเลย
แม่นตุ้ม
เปิดปลดเลยวะ
โอ้แดนซุ่มขึ้นเลยจ้ะ
ขึ้นไปโน่สางกันนะ
แมน
ตุ้มขึ้นไปโน่
ตุ่มเลย
ซุ่มขึ้นซุ่มขึ้นเลย
สางเลย ถ้าไปเก็บทีละตัว
โอ้
มันอยู่บนทั้งหมดเลย
บ่แล้วดอก
โอ้
นะ
โหบ่แล้วดอก
ยเดี๋ยวตุ่มบ่ได้วะ
ตัวบ่แล้วตุ้มขึ้นไปโน่สางเลย
ตุ่มบ่ได้ตุ่มบ่ได้
มันหลายเกิน
บ่ตุ่มได้อยู่มันของเงียงก็มีไหม
หึยัง
เงียง
หูมียังพร้อม
แมน
โอ้
ผมเย็นแบบนี้เนี่ยกัน
ใจเย็น พระสันใจเย็นค้ำค่อยๆ
เงียงเงียงเงียง
นี่ค้อนไว้แล้วผมอยู่มุด <laughs> เน็กใจตมไว้
หักเนียงเลยนะสิ
ของเงียง
โอ้ ไอ้กดนะ
โอ้ปรากฏ
ตัวนี้สวยงามนะ
ไอ้กดครับไอ้กด
ตัวน้ำ
ปลาขับของวะ หมายถึงจะปลาขับของไว้ล่ะ
เดี๋ยวไอ้ตุ้มเข้าไป
โอ้
ยังเลย
แม่น
หาเวทีปลดเข้าไปพุ่น ไปฟังพุ่น
เนี่ย
ไอ้บางนู่นน่ะปลดเนี่ย
ฟังคนละคนว่าเขา
นูปลดบ่
นี่ครับปลาขาว
สบาย
ปลดป่า
ขาว
เนี่ย
ผู้นึงต้องเป็นหน้าที่ปลดต้องเป็นถึงขั้น
แม่น
ไปจับตัวตัวว่าทั้งนี้
แม่น
ขึ้นเลยนี่คงง่ายเอาง่ายว่าต้องไป
เปลี่ยนอะไร
สั้นเนี่ย
นั่น เห็นบ่
นี่เห็นบ่
ยังอ่ะ โอ้คนสุดยอดเลย ดูเนาะ
เอาของเงินเพิ่นแม่
โอ้ไก่เห็นเนาะของก็ได้
ย่างไปเอานะ
ได้หดไหทองคำเพิ่น
เอาไว้ถ้าวันคุ้มบ่
ว่ามันยากเกิน
มันเรียนไปนี่
มาแล้วมาแล้ว
บ่ต้องงานไปเฮีย
ปฏิโทษนั่น เอารับจบดิเจ้าว่าเจ้าจีรับจบ แล้วมึงตัว เหียแหลกเนาะ เหียแหลกก็เป็นทั้งทีละ เหียโดนๆไปก็จะไม่ค่อยมีดอกไม่นะ ว่าเหียแหลกก็ขึ้นไปละ
ยกเสียงกัน
หาแนวหอยครับ
เออ ปลาดุก
เขาต้อง
ดูกันแล้วเขาจะพูดร่วมกัน
เขาสามคน
กันนะพอคุณได้
อันนั้น เขาสามคนหมดนะสี่คนหมดเขาน่ะ
ที่จะเบื้องปาน บ่ตรงนี้แล้วกัน
โอ้มันก็มันหลายคนเลยปลาก็ได้
คนหลายคนเลย หลายคนยากครับ
ย่างก็คือ
ย่างเหยียบอยู่แบบนี้
ปลาบ่
ไม่
ออกมา ด้านไป
เที่ยงเลย ปลา เฮ้ย
โอ้
ฟาดลงนาด่างนี่ก่อน
ฮะ
ฟาดลงนาด่างนี่
บ่มันอันอีกทีเส้นนึงน่ะ กินง้มเอา
เอองมหมอคือผมเนี่ย นุ งมหัวผม
ออกมา ไม่ยับ โอ้หัวหน้านำแล้ว
เอาเลย บัว
ว่าก็ตองขึ้นที่คุณ
ไผ่ห้อยผมยางมาหนึ่งกันนะ
หัวหน้าอยู่ไสวะแหงหัวหน้าอยู่ไส
พลบ้าน
นี่
มา
ที่ใส่ตะฟังนี่
ปล่อยลูกพี่ก่อน
เอาเด้อ
ออกมาออกมา ข้างนอกออกมา
ขึ้นตะฟังก๊อกใช่ไหมขึ้นตะนานละตอง
ไป
นู้ออก
ปลาอย่างนี้ตอง
เอาเมียเอาตองเอาเมีย
เอาเมียเอาเมีย
ไปทั้งเอาละ
หาเจ้าส่งยางมา
เอาเมีย
วานแล้วไปพุ่นละ
เออ
เอาเมีย
เออ
ตายเรียบร้อย สบายใจ
มักไว้ด้วย
มีเฮาผืนเดียว
เลย
เอา
นี่
จอบมัน
มันด่างเขียวกันรวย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 ทั้งกันเลย
โอ้เลยคนกันทุกวัน
แบตบ่หลายนี่ชาร์จได้50% นึง
ผู้ประชาชนจริงๆนะ
บ่ทัน
คาทำเอา เอาไปป๊อกเอาแม่
โอ้บ่ทันมันดอก มันบ่มีเงียงแหมมันบ่ของ เอาของอยู่วะ
ของไปแล้ว
บ่ของไปแล้วบ่ โอ้ย เมื่อไรกินปลาขาวซื้อปลาโดนึงน่ะโอ้ย
สีน้ำตาลบำบำอยู่
ประสูตร
นั่นน่ะขาเราดิขาด่างเราน่ะ
ตัวขา
ขาอันน่ะอันน่ะ
มันต้องทาอยู่
มันบอกค้าค้าเจ้า
ขานี่น่ะ
เบิ่งออก
ตรงเลยอยู่
ฮะเอา
ไอ้สิสตาร์ทแล้ว
เอาดู
ผมว่าวันเนาะ
อุ้ย <laughs> เจียบหับได้ อือ ไปใส่
ตกบัดบัด
ป่า เนี่ยผมพิงโอ้นั่นกับ สูตรบ่ทั้งคุณ
นี่
กับปลาตอง อุ้ย อุ้ยผ่านมือไปหน่อยเดียว
เลิศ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  ผมเนี่ยฟ้อง
โอ้ยจะกี่องเลยเนาะ
เอา คล้องไว้เนี่ยนั่นน่ะ
บ่ได้ออกมายังวะว่าสินั่งเทิงโคกนี่มือนี่นะ
นั่ง
บ่ได้นั่งเลยวะ
นั่งเลย
เลยบ่ได้ออกแนวของคอมา พลาดแล้วพลาดแล้ว
เสียงอะไร ประคองว่าเขาเลย
นี่
โอ้
โอ้ยเอาแม่ลุงหน่อย
นี่ตะเบิ่ง
นู้เอาเห็ดดังดำยุด อันนั้นไม่เนี่ย
เจ้าบ่ได้หอยบ่ไอ้หนู
ลาบกันนะ
ดังดำอันดังพ้นพูนอยู่พุ่นอันนี้
นี่ไปดูไปดูไปดู
นั่นหุ่นยืน
ไปดูไปดูไปดู
อยู่ ไม่หลายป่ะวะ
ทั้งนี้ก็มีแต่หินนี่แหละ <laughs> บ่ได้จักโต
เนี่ยประมาณ
ปลาหลายๆนะ
ปลาตึกตักตึกตักนั่นอยู่
ต้องห่างแล้วมันเขา
ฟังเรื่องก็เป็น
โอ้ยตายแล้ว
ตำตัวใหญ่ที่ต่ำปอก
โถเนาะ
ที่เลยเอาเผานี่แบบนี้
โอ้ยปลาหลายๆนะ
ไปเผากัน อูตัว
ยังได้กระติดนะเฮียเพิ่นนะ
แบบชิวๆดี
ว่านมาแตกก็ได้เนาะ
โอ้ย
ขนาดนั้น
น้องไอ้พร้อมแล้ว
นี่ยังล่ะ
ปลาดุกปลาดุก
ปลาดุกเกาะตัวนะ
ปลาดุกตัวนะ มานเถอะวะ ปลาดุกยังวะ
ปลาเขน
แค่
จัดการเลยขาเลย
มันอยู่หมองปอกกันละป่าเอ๊ะ
หินนี่เนี่ย
นั่นละ
น้ำหินเหนือปลา
มันหินละป่าปลาขาว
มันพักหิน
พักหิน
เขาบ่เนาะ
ว่าผีไร
เขา
เขาได้ เดี๋ยวตามตึกๆแล้ว
อุ้ย
ตามฟัง
เอา
เรียบร้อย
เอางอมขางงอมเอวเลยละ
เอาแท้ที่บ้าน
เก็บปลาหน่อยก็ออกก่อนมาเตี้ย
เราต้องเก็บยับยับยับปลาน้อยกันมัน
บู้ ปลาคอบ่
กระโดดสองตัวเลย
มึงไพ่สองเทีย
เริ่มหนามัน
เรียบร้อยแล้ว เท่
หน่อยเนาะ
เพิ่งพิง
วานแบบชิวๆเนาะวานแล้วก็นั่งเบิ่งป่า
ยังไงก็ติดไหม
นี่เนี่ยมัน ปลาตองกระต่าย อันนี้มันคือมีซีดีมันก็ว่าแลนต่ำปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเนี่ย
หมุนไปทั้งคุณแล้วคุณ
เขาเนาะเขาเลยนี่
มันมีพ่อตุ่ม ไหนฟัง บอกดู ไหนสมมติว่า
มันเป็นที่หัวหมงแล้วกัน
แขนขาดเป็น
พวกนี้บ่หัวกันไพ่แบบ มันสั่งว่าปลาดุก ผมหนองเด้พูด ไอ้สิ่งหัวด้วยวะดิ
ไปจวดจวด
โอ้ย
มันบ่ทันผล
เดินลงมาอยู่โต มันก็ละอ๋อป๊อก
บอดอยู่เนี่ย มันผม
ลองเหรอรถนะลูกพี่ <laughs> ถือคนละส่วนแล้วลองไป
บาดเป็นสโล มันว่าเอาเราฟังมันบ่ต้องหา เรื่องนี้
สุด
ทางไทยขานั่น
ตัวอ้วน
เอาแหทีมาจอดน้ำเลาะนี่ จอดจอดจอด
มวนกุ๊บบัด
ประหยัดแบตเมียน
ดอกเป็นไงวะ อู้ เอารถเด้อป่าใหญ่น่ะ
อันไหน
เอารถเด้อป่าใหญ่น่ะ
อันนี้ว่ามีแตรุ่นนั่นน่ะจอนมันรอด7 เซนน่ะ
ดูดู ไม่ไปใช้ดอก
เต็มเหียเลย
นี่จอนฟันลงนี่แล้วบัดนี้
ยังอยู่ตัวนึงยังตัวนึงอยู่นะ
ฟังกันมานาน
เลาะฟังกันหมดเลยบ่ให้จอดอยู่น่ะ หมดแล้ว
กินก่อน
ที่น้ำมันได้น่ะ
จะดุ้งนะมายกก่อนนะ
บ่ได้แดก
ขาอยู่หันน่ะจะลุ่ม คือนี่คือบ่เห็นมาน่ะ
ประมาณจะมาเหรอ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วโอ้ย
ปลาคอ มันปลาโดดนี่
ที่ระลึกใจ
บ่ต้องเอาแหมาดอกบัดนี้ โดดคู่เปล่า
ทำเสียติ๊กติ๊กติ๊ก
บ่ปลาคอบ่
ปลาคอ
โอ้
เก็บใหม่เลย
โอ้
บ่รุ่นภาษาง
สามสองศูนย์หน่อยแล้ว
นั่นนั่น
เห็นบ่
โดดแล้วโดดแล้วพอกโดดแล้ว
ไผจวดจวดอยู่
โดดแล้วพอกโดดแล้ว
กินสู้กินดี ไปยืนนั่น เห็นบ่
ขึ้นไปอยู่กิตโพนะมาโคกิตโพได้นี่ทุบๆอยู่นี่ มันไปหอบหลายสิหลายแล้ว
เส้นวันดูอันนี้เจ็ด อันนี้หก
เนี่ย
ไปใช้แล้ว
ทุบๆอยู่
เห็นบ่ขาวบนๆอยู่น่ะ
หาไฟอยู่แถว
โอ้ยตัวนี้ ถ้าอยู่แถวจอนน่ะครับไฟครับไฟเนี่ย
ให้จวดจวด
จวดจวดหลุดจดจัดลาดปากเปียก เปียกลาดปัดปัดเอามานะ เอาปัดสูบไปใช่ปะ
ทุบๆอยู่เสียจะฟัง
น้องแม่น้อง
น้องป่านั่นไปใช่ปะ
ไปยัง
สูตรนี่
สูตรได้ยี่
สูตรนี่มันเก่งเต้นฟงรงอยู่นี่
เขากั้ง มันไม่ลงทีนก่อน ด่วนเลย กั้งเอาแล้ว
เป็นดงๆโอ้นบึบๆอยู่เลย
ไปใช่ปะ
นี่หันน่ะหาคนเห็นคือ ใส่ของกันไหม
มันดูมันนั่นมันบดจับเอาป่าดิ ขาพันลานอยู่
มันคาตะโดดแล้วเนี่ย เนียน
มันมีความสามารถ กับฟังอยู่
โอ้ย
บ่คือฟังคุณวะ
หุ่นน่ะปลาคอน่ะน้องเพิ่นหุ่นน่ะ คอกัก
โอ้โอ้โอ้
ดู
โอ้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 ได้ลาบแล้วได้ลาบแล้วเนาะ
โอ้ยเนี่ย
บ่ปะตอง
บ่ปลาสูตรไง
ได้รับแล้ว
บ่
สุดสุด
ยังไม่เคยพาเวียนตา
สุดได้ปะ
เอาน่ะ
โอ้ย
โอ้ได้รับ
ได้ลาบแล้วได้ลาบแล้ว
ลาบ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 
สองตัวโล
แมน
อยู่บ้านผมตัวโลไป
ไอ้ยา
คุณน่ะปลาน่ะ
ช่วยผมเนี่ย
8 ตัวคุณน่ะกำขึ้นมาน่ะ
ปล่อยไปเนี่ย
ปลาขาวน่ะ
ปล่อย
ฮะ
ไปซื้อปลาคอน้องผมมาปล่อยลงนี่ไป
อะไร
วัน
โอ้ยอยู่นี่ก็เอาบ่เบิดจบกละ
ผมมาปล่อยลงนี่แม่วัน
ตัวกับเอามาปล่อยตัวค่อยมวน
ว่าจะของไงนะ บริวาร
ปล่อยใส่ไฟขนาด เอามาเผา เพื่อน ไปหาป่าห้วยหลวงที่ได้มาเอาป่าอยู่บ้านไปต้มที่ก็บักกัน ท็อป
วันนั้น เพื่ออะไรอย่างนี้ก่อน
นี่แหละอยู่หมองมันละนี่
ข้างๆกันบ่
นี่อยู่รีสอร์ทอย่างไรล่ะ
คุณไหนอยู่มองมุมปุ่นอ่ะ
นี่ตัวนาตัวเนี่ย
เลือดจอด มองเลือดจอดโอ้เฮ้ยมองเลือดจอดมันกับให้มันเลย
ตื่น
เลยมอง
สับศอกเลยนี่ โดดมาเลยสับศอกเลยนี่
มันปะตอง กระดูกมันเลย
โอ้
ผมยิ่งไม่ติดก้อนน้ำทางด่าน
เออ ได้เลย นี่ตีนนี้ก็ความนะเหยียบเลยนะ
นี่มือกระสุนอุ่นน่ะ
หอบกินเลย
ก็มีมือกระสุน
เอาดังไงมันตาย
บาดนี้อยู่ในหัน
หาบ่เห็น
เด้กินเนาะ โอ้ปลาขาว
ปลาขาวเต็มตีนอยู่
ปลาขาวหลายอีหลีดิ ต้องเสียทีนี่โอ้ย
โอเคแล้ว
เอาแบบเริ่มต้น
พิสดารเลยเนี่ย ปลานางู สุดท้ายเราจับมาใส่ของรุดมือ
มันได้ง่ายกว่า เนี่ยมันสิรุดแล้วจังน้อยเนี่ย ใจ โอ้ได้ง่ายเกิน
โอ้กระดูก
มาดูสิว่ากินมันว่านี่ คือหลายเถียในของ
ตายแล้วพอดี น้ำมันตั้งกันเลย
โอ้ยกูว่าแล้ว ได้ง่ายเกิน เอาคอนเทนต์อีกแล้ว โอ้ย กำคอขึ้นมาเนี่ย
ของแท้
เออ
ของแท้
พูดนะปะตองนะ
โอ้ได้ลาบเลย
ได้ครับแล้ว ได้ยากก็คือสิบ่หลุดมือหรอกที่เนาะ
สมพ่อเบียนมันบ่บ่อนไหมบ่ได้แค่
แม่น
มันกล้ากันจิตกล้าเสียงวะ
นี่
เดี๋ยว
เอาเลย
เดี๋ยวมันก็อย่างๆสิวะ
มันหยามันบ่ติง
อู้กูว่าเปียกตอนนี้เนาะ
ได้ฟังละ
จับตีนกันได้ไง
กลางโคกมันเหมือนเขากลาง
ได้ปะ
ปะปู
ฮะ โอ้ยบ่ปูไง มันแม่นบ่ติง
ของแสบตัวนี้
เฮ้ยน้องได้ต้มแล้ว
ไข่ กี่โผล่ไงอย่างนี้
ว่าทั้งย่านเมียมันหยาๆเมียเป็นงูนี่เว้ย
เดี๋ยวมาโชว์ดู
เฮ้ยโย่
ปู อ้วนนี่ยัง
ต้มเลยไหนล่ะ